พี่น้อง น้องคนนี้เป็นลูกน้องนาเด้อครับบ้านแบงครับ เลี้ยงงูพี่น้องงูแท้ๆเด้อครับเป็นลูกชายของ นางนาครับผม มือแบบซื้อมาพันกว่าบาทซื้อมาพันกว่าบาทโอ้ยผมบ่กล้าใกล้ครับพี่น้อง มึงดู งูแท้เด้อครับ คนบ้านแบงเด้อครับบ้านเฮาลูกหลานบ้านเฮาเนี่ยล่ะครับ เลี้ยงงูครับผมว่ากินนั่น อาหารของงูก็คือหนูครับผมหนูตายครับผม ให้เอาเจ้าออกมาดูว่างูแท้
เนี่ยแลบลิ้นอยู่นั่น
ครับ ครับได้อยู่ครับ
เขาต้องบ่มีอุปกรณ์นะ
เอาบ่จับหัวจับหยังเลยบ่เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้งูแท้เลยครับผมพี่น้อง จักบาทตัวซื้อมา
1,200ครับ
เนี่ย มันตอดบ่
มาเอามามือแรกมันตื่นมันตอดอยู่
ตอดก็บ่เป็นหยังมันบ่
เป็นบวมๆซื่อๆ
อันนี้มันสิตอดปังไป อันนี้มันสิตอดปังไปนี่ มันจับได้บ่
งูของแท้เลย
ไอ้ตอมเตอร์จับได้บ่